สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาใคร่ครวญพระธรรมลูกาบทที่ 16 ข้อ 10 ถึง 11 ซึ่งเป็นตอนต่อจากเมื่อวานนะคะ คนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อย จะสัตย์ซื่อในของมากด้วย และคนที่อสัตย์ในของเล็กน้อย จะอสัตย์ในของมากเช่นกัน เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายไม่ซื่อสัตย์ในทรัพย์สมบัติอธรรม ใครจะมอบทรัพย์สมบัติอันแท้ให้แก่ท่านเล่า พระคัมภีร์ที่ยกมานี้จะทำให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้น ในคำสอนเรื่องพ่อบ้านไม่ซื่อสัตย์ที่เราได้กล่าวถึงไปเมื่อวาน หากสังเกตให้ดีเราจะพบคำว่าทรัพย์สมบัติอธรรม และทรัพย์สมบัติอันแท้ที่พระเยซูกล่าวถึง ทำให้เราชัดเจนในข้อพระคัมภีร์เมื่อวานมากขึ้นใช่หรือไม่ พระเยซูทรงจัดทรัพย์ทางโลกทั้งหมดเป็นทรัพย์อธรรม แต่ทรัพย์ที่เที่ยงแท้คือบำเหน็จบนสวรรค์ของเราทุกคน คนฝ่ายโลกที่ได้รับหน้าที่ดูแลทรัพย์อธรรมชั่วคราวนั้นด้วยความซื่อสัตย์ก็จะซื่อสัตย์ในทรัพย์ที่มากด้วย ในขณะที่ใครก็ตามที่อสัตย์กับทรัพย์เล็กน้อย ก็จะอสัตย์กับทรัพย์มากด้วย พระเยซูทรงสอนอีกว่า คนที่ไม่สัตย์ซื่อกับทรัพย์อธรรม พระเจ้าก็คงไม่โปรดประทานทรัพย์ที่แท้ให้ด้วยเช่นกัน เราเชื่อหรือไม่ว่าทรัพย์สินที่เราครอบครองในโลกนี้คือทรัพย์อธรรมที่พระเจ้ามอบให้ สำหรับเราที่จะครอบครองชั่วคราว เพื่อพิสูจน์ตรวจสอบว่าเราสัตย์ซื่อกับทรัพย์อธรรมเหล่านั้นเพียงใด แล้ววันหนึ่งที่พระเจ้าจะทรงโปรดประทานทรัพย์อันเที่ยงแท้แก่เรานั้น พระองค์จะทรงจัดเตรียมให้สมกับความสัตย์ซื่อที่เราพิสูจน์มาทั้งชีวิตอย่างไรนั่นเอง ขอให้เราทั้งหลายสัตย์ซื่อต่อทรัพย์อธรรมที่พระเจ้ามอบหมายให้เราดูแล ใช้ทรัพย์นั้นอย่างสัตย์ซื่อ และเกิดผลต่อแผ่นดินของพระเจ้าตลอดไป ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน